สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์นะคะ วันนี้พี่หญิงนะคะ ก็จะมารีวิว skin เตียวเซียนที่เข้าใหม่ ซึ่งพี่หญิงนะคะ ก็เสียตังค์ซื้อไปเลยในโปรโมชั่น 699 บาทนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากซื้อก็สามารถซื้อได้เลย ก็ถือว่าถูกอยู่นะ ดีกว่าไปสุ่มเอาเด้อ มาดูเอฟเฟกต์ skill ต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการโจมตีปกตินะคะ จะเป็นคล้ายๆกับเข็มนะคะ สีเป็นเข็มนั่นแหละ ก็จะปล่อยเป็นลำแหลมออกไปประมาณนี้เลยค่ะ ในส่วน skill หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นการปล่อยลมเย็นแล้วก็หมุนรอบนะคะ เป็นคล้ายๆกลีบดอกไม้แบบนี้เลยค่ะ นี่โอ้โหเรียกได้ว่า skin เอฟเฟกต์เวอร์มาก ในส่วน skill 2เป็นรูปดอกไม้แช่แข็งขึ้นแบบนี้เลยค่ะ skill 2เรียกได้ว่า perfect อลังการดูสิทุกคน เป็นดอกไม้นะคะ พุ่งออกมาจากด้านล่างของพื้นนั่นเองค่ะ นี่แบบนี้เลย ในอย่างสวยอะแล้วก็มาอยู่กันในส่วน skill ที่ 3 นะคะ จะเป็นการปล่อยนะคะ ฝนดอกไม้ลงมาแบบนี้เลยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ใช่สิ เป็นการปล่อยดอกไม้แล้วมันจะมีเข็มออกมาจากกลางๆดอกไม้อะทุกคนดูสิ แล้วก็พุ่งขึ้นฟ้าแบบนี้เลยค่ะ นี่ระเบิดปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาแบบนี้เลย เหมือนแบบพายุเข็มประมาณนั้นอะพายุดอกไม้เข็มปะ อ่ะก็มาอยู่กันในตัวเกมนะคะ วันนี้พี่หญิงก็กดมากับเอนโซเม็ดฟ้านะจ๊ะ บอกไว้ก่อนเลยเขาจะมาโชว์โหดให้เราดูวะซาน อ่ะก็อยู่กันในตัวเกมนะคะ อันนี้พี่หญิงก็จะรับบทเป็นเตียวเซียน roam นะคะ เพราะว่าตานี้ไม่มีใคร roam ให้พี่หญิงก็จะ roam ให้อ่ะยังไง เลนบนเทลมันได้มันได้มันได้ก็ตุยได้อ่ะแช่โดนเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอลสู้ยิงเลยนี่นะเป็นดอกไม้ออกมาจากพื้นเรียบร้อยจ้า double kill ไปแต่ไม่ใช่ของพี่หญิง แต่เพราะของพี่หญิงเนี่ยแบ่งกันคนละ kill กับเอลซูเอายังไงจังหวะนี้เฮ้ยแบทแมนอยู่นี่หรือเปล่า ทำไมรู้สึกอ้าวเอลซูไปนู่นละ sorry sorry เมื่อกี้กาผิดนึกว่าแบทแมนจะไม่มาตรงนี้นะ อุ้ยยังไงเอนโซมาละเกี่ยวเลยเกี่ยวเลยเกี่ยวเลยพี่หญิงมีพี่หญิงมี let it go let it go นี่เป็นไง skill 3เรียบร้อยไปดิอู้เทลเทลแรงมากถอยก่อนพี่หญิงแช่ไว้อยู่นะได้ป้าถ้าได้เอาเลยนี่เอาเลยสวยเออนั่นแหละอ้าว อะไรอ่ะ เจออีนกกระปูดบินโอ้โหเก็บให้หน่อย สวยอีนกกระปูดตายแล้วเอามาเลยเออเก็บหมดเลย เหลือนิดเดียวแกอย่าหนีนะเก็บหมดเลยนี่นี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเจอเอนโซเมนฟาไปสิเล่นโหดไปเลยนะคะอันนี้ก็รับบทนาง roam ออกเปิดตามาดีกว่า ยังไงจังหวะนี้เทลเธออยู่คนเดียวเหรอแต่ทำไมเธอมั่นหน้าจังลูกเรียบร้อยไปนะนี่นี่เจอแถบเอลสูเจอฉันนี่ let it go พายุเข็มค่ะพายุดอกไม้เข็มเอายังไงแอนเนตจะเอาอีกเหรอมาสิโอ้โหแอนเนตมันรู้ว่าแอนเนตมันรู้แกมันเดินหลบดอกไม้พี่หญิงเมื่อกี้อะ นุยยังไงก่อนได้ปะสวยนกกระปูดแข็งเรียบร้อยจ้าโดนแข็งคือจบบอกเลยว่าแข็งคือจบ อ้าวจังหวะนี้ยังไงอีแบทแมนจะเอาเหรออุ้ยนกกระปูดด้านซ้ายเอาซ้ายเอาซ้ายนกกระปูดเอาบินไปละบินไปแล้วเจอแข็งอีกรอบจ้าเอาเรียบร้อยจ้าหนูจะไปไหนก่อนคือมันนามักบินเข้ามานี่คือมันนาได้มันนาต้องโดนจ้าอ้าว ยังไงเอ็นเกี่ยวมาเรียบร้อยอุ้ยพี่หญิงแช่ให้นี่ let it go ไหลเลยเอนโซยังไงก่อนซับอยู่นะพี่หญิงซับอยู่เด้อเห็นแบบนี้ก็ซับอยู่นะคะอ้าวยังไงอีเลียวมาแต่เอาขวามาแต่ไหนก่อนเอออีเอ้ยแข็งแข็งโดดเรียบร้อยอะ triple kill คือไม่ได้สักตัวเลยไม่เป็นไรนะคะตอนนี้เราเล่น roam แล้วก็แบบ support เพื่อนเอาอีเลียวมาบ้างมากแยกดันคนเดียวเรียบร้อย let it go จ้า let it go ไปเลยจ้าเฮ้ย let it go สิสมบัติ let it go อะไรอะ เอาเฮ้ยยังไงเทลเอาเทลมาแต่ไหนโอ้โหยิงตานเอาหน่อยเทลเหลือนิดเดียวนี่โอ้ยอีแบทแมนมา วิ่งก่อนเลยค่ะแบทแมนมาจังหวะนี้โอ้โหมันตามพี่หญิงมาแน่ๆดูแล้วมันตามพี่หญิงมาแน่ๆมันแค้นพี่หญิงขนาดนี้อุ้ยมันตามมาจริงๆยังไงแข่งไว้ก่อนแข่งไว้ก่อนอู้ยังเอาแข่งเอาเรียบร้อยจ้ะมึงโดนแข่งแบบนี้ก็ let it go ไปเลยจ้า <laughs> อ้าว คิกซี่อะไรวะน่ะ คือแบบมันจะตุยอยู่แล้วมาลาเฉยเลยอ่ะอู้อีแบทแมนมาโอ้โหแกรู้สึกว่ามันจะแค้นพี่หญิงมากเลยอ่ะเอายังไงยังไงยังไงอู้เพื่อนมาซ้อนว่ะเพื่อนมันมาซ้อนถอยก่อนเอาอีนกกระปูดบินไปแล้วแกเปิด map เปิด map แช่แข็งให้อยู่เอาเลยเลิศ เลิศอุ้ยเทลมาเทลมาพี่หญิงซับให้อยู่ซับให้อยู่เอามาสินะจริงก็มาหมดว่าอีแบทแมนมาแกแข็งให้อยู่ let it go ให้อยู่เหลือนิดเดียวเรียบร้อยไปเลยจ้าอีแบทแมนมาทำไมก่อน เอามาต่อกันเลยโอ้โหอุ้ยอีนกกระปูดบินอีกละไม่เป็นไรพี่หญิงแข่งให้อยู่แข่งให้เรียบร้อยโดนแข่ง let it go ไปเลยค่ะจังหวะนี้โอ้โหเพื่อนมันมาเยอะถอยก่อนดีกว่าถอยก่อนดีกว่าเอาอีเลียวมาอีเลียวมาก็จะเอาแต่ฉันว่ะนี่ฉันออกแทงนะฉัน roam ค่ะหล่อนจะไม่เจ็บหรอกเอาเลยเอนโซ เลิศเก็บขอคิวไปเลยเลิศ triple kill เอาเลยอีนกกระปูดเหลือนิดเดียว เลิศขอคิวมาขอคิวมาขอคิวแล้วล่ะตานี้เรียบร้อยเก็บ S ไปนะคะเราก็จะไปจบเกมกันซึ่งตานี้เราบอกเลยเรากดมา2นะคะถามว่าเรามั่นใจไหมในเตียว roam แล้วก็ไม่มั่นใจหรอกแต่ว่าตำแหน่งมันครบหมดแล้วว่าพี่หญิงก็แบบอยากมารีวิวให้กับทุกคนถามว่าเอาไปใช้ได้ไหมก็อย่าเอาไปใช้นะคะเพื่อจะโดนด่าแบบพี่หญิงนะต้องกราบขออภัยด้วยมาอันนี้ก็จะเป็นคลิปการรีวิว skin เตียวเซียนนะคะต้องกราบขอบพระคุณทุกคนที่มาช่วยรีวิวแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่หญิงด้วยนะคะถ้าชอบก็อย่าลืมไปซื้อกันในราคา699 คูปองนะจ๊ะก็ได้เหรียญทองเมดเป็นอันดับ2มาเลยจ้าบ๊ายบาย